ก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวคราวเกี่ยวกับที่ดินเขากระโดงนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาจะแบกกันไปถึงไหนนะครับ ที่ดินเขากระโดงทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ นะครับ แล้วก็อีก แปดสิบ ตารางวา นะ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวาเนี่ย เขาจะแบกกันไปถึงไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามช้าง ไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งรถ ตอนนี้ก็ได้ข่าวนะครับว่า อาจจะนะครับ ใช้คำว่าอาจจะ อาจจะให้การรถไฟเข้าไปบริหารจัดการชั่วคราว นะครับ เพราะว่าก็มีดีลอะไรกันไว้นะครับ เยอะแยะเลย หมายความว่ามีการจัดแข่งขันในสนามไม่ว่าจะเป็นสนามช้าง สนามแข่งรถนะครับ สนามช้างก็คือสนามฟุตบอล แล้วก็สนามแข่งรถ นะ ก็ไม่อยากให้เสียหาย มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าจะมีการจัดกัน ก็เลย มีแนวคิดว่าจะให้การรถไฟเข้าไปจัดการดูแลแต่ จะออกมาในรูปแบบไหน ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ตอนนี้มีชาวบ้านชาวเมือง นะครับ มีชาวบ้าน หลายคนเลย นะครับ ที่เข้าไป ชูโฉนดของตัวเอง ที่ออกให้โดยสำนักงานที่ดินพื้นที่ นะครับ บอกว่าเป็นที่ดินของตัวเองนู่นนี่นั่น อันนี้ก็คือตาสีตาสายายมียายมานะครับ ที่อาศัยอยู่ในที่ดินตรงนั้น แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วนะครับ ด้วยความเป็นจริงจริงๆเนี่ย เอาจริงๆนะครับ ไม่มีการหลอกตัวเองเนี่ย มันเป็นที่ของการรถไฟครับ นะครับ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง นะ มี พระราชกฤษฎีกานะครับ สมัยรัชกาลที่หก นะ จริงๆได้มาได้พระรับพระราชทานมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าครับ แต่มาเป็น มีการ ปรับหลายๆอย่างแล้วก็ลงใน พระราชกฤษฎีกาในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ในรัชกาลที่หก จริงๆแล้วชาวบ้านชาวเมืองเราที่เข้าไปอาศัยอยู่ก็เข้าไปอาศัยโดยผิดกฎหมาย ตั้งแต่แรกนะครับ ตั้งแต่ปู่สังกะสาย่าสังกะสี นะครับ ตอนนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขย้อนหลังดูนะครับว่า กี่ปีแล้วนะครับ ปีสองสี่หกสอง นะครับ ปีสองสี่หกสองจนถึงณปัจจุบันนะครับนะ สองห้า หกแปด ลบ สองสี่หกสอง หนึ่งร้อยหก ปีครับท่านผู้ชม ตั้งแต่มีการประกาศ เป็นพระราชกฤษฎีกาเนี่ย ให้สร้างทางรถไฟเนี่ยมาทั้งหมดหนึ่งร้อย หกปีแล้วครับตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หก นะครับ ก่อนหน้านั้นก็มีอีกนะครับ นะมีพระราชโองการ แต่ในพระราชโองการนั้น ก็ไม่มีหลักฐานที่เป็นเอกสารแต่ก็เป็น หลักฐานที่ มีพระราชโองการด้วยวาจาอันนี้ก็ถือว่านับเหมือนกัน นะครับทุกอย่างที่เป็นพระราชโองการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะ นับเหมือนกันครับเป็นวาจาเป็นเอกสารอะไรก็แล้วแต่คุณไปค้นประวัติศาสตร์ได้เลย นะ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูอยู่อาจจะมีทั้งคนที่รู้กฎหมายเยอะแยะมากมาย นะหรือจะเป็นนิสิตนักศึกษานะครับ พระราชโองการเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือเสมอไป ออกเป็นหนังสือพระราชโองการ ไม่ต้องนะครับ เป็นพระราชโองการด้วยวาจา ก็มีความศักดิ์สิทธิ์พอ เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมบอกได้เลยคนที่ มี ส่วนเกี่ยวข้องในที่ดินตรงเนี้ย ทั้งหมดนะครับ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวา ข้อมูลนี้มาจากไหนครับ ข้อมูลนี้มาจากสคหนึ่งครับ บอกได้เลยใครเข้าไปอยู่ในเนี้ยมีส่วนพัวพันตรงเนี้ย อนาคตนะครับใกล้จะจบแล้วหมายหมายความว่าใกล้จะ ได้ออกจากที่ดินหรือมีการเช่าที่ดินแน่นอนครับ หลักฐานของการรถไฟตอนนี้คุณบอกว่าไม่มีอาณาเขตมันเป็นไปไม่ได้ ผมขอถามพี่ป้าน้าอาที่ดูกันอยู่ทั้งประเทศนะครับ ที่อาจจะเข้ามาดูผม หมื่นคนสองหมื่นคนหรือพันคน ผมขอถามประโยคนึงว่า ที่ดิน ที่ ได้รับพระราชทานมาเนี่ย ตกเป็นของใครครับ ตอบใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ นะ ได้รับพระราชทานมาเนี่ยแน่นอนครับ และอีกอย่างนะครับ การออกโฉนดโดย กรมที่ดิน ก็ถือว่าออกโดยมิชอบ เพราะอะไรก็ออกให้กับคนที่ไม่มีสิทธิ์ในที่ดิน ก็ถือว่าออกโดยมิชอบครับต่อให้ศาลทั้งหมด สามศาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาลชั้นต้นที่บุรีรัมย์เองนะครับหรือว่าศาล ที่นครราชสีมานะครับศาลอุทธรณ์หรือว่าศาลฎีกาเองนะครับ ตัดสินเลยนะครับว่าเป็นที่ของการรถไฟ แต่ประชาชนกลุ่มนี้ก็ยังไม่ออกครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าประชาชนกลุ่มนี้ จะแบกไปถึงไหน คำว่าประชาชนผมรวมหมดเลยนะ นักการหมอการเมืองเป็นประชาชนหมดแหละ นะครับตระกูลชื่นชอบอย่างเงี้ย สนามช้างสนามแข่งรถลงโม่หินอย่างเงี้ย ผมรวมหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับมันเป็นสมบัติของชาติของแผ่นดิน ถามว่าเอ๊ะ อย่างนี้ คุณมาออกรายการลักษณะแบบนี้โจมตีหรือเปล่า ผมไม่ได้โจมตีครับ ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง นะครับและผมก็เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่ให้ความรู้ด้านกฎหมายที่ดินโดยตรง สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับที่ดินใต้คลิปวีดีโอมีคำว่าเพิ่มเติมกดเข้ามามีไลน์ส่วนตัวโปรดอ่านรายละเอียดให้ดี นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในส่วนของที่ดินของการรถไฟเนี่ย ขนาดศาลท่านเองนะสามศาลยังบอกว่าที่ดินทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ แปดสิบ ตารางวาเนี่ยเป็นของการรถไฟเนี่ย คุณจะเอาอะไรอีกครับ จริงอยู่มีการเพิกถอนแค่สามสิบห้าราย ก็สามสิบห้ารายนั้นยื่นฟ้องการรถไฟ ศาลฎีกาสูงสุดสั่งเปี้ยงลงมาเลยครับว่าให้เพิกถอนเลย นะแต่ ถ้า ไปดูในของตัวกฎหมาย กลับกลายเป็นว่าศาลฎีกาสูงสุด เป็นคำสั่งอันถึงที่สุดแล้วแค่สามสิบห้าแปลง แค่สามสิบห้าราย เข้ามาตราหกหนึ่ง ข้อหนึ่งถึงข้อห้าวรรคหนึ่งถึงวรรคห้า ไม่เข้าวรรคแปด วรรคแปดคือสั่งเพิกถอนได้หมดเลย ห้าพัน แปดสิบสามไร่ห้าสิบตารางวาถอนหมดเลย แต่ศาลท่านสั่งแค่ สามสิบห้ารายนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าวรรคหนึ่งถึงวรรคห้าก็คือวรรคโดยเฉพาะวรรคสองก็คือให้แต่งตั้ง นะครับแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ นะครับมีผู้ฝ่ายปกครองท้องถิ่น ต่างๆนะครับร่วมกัน พิจารณาว่าจะเพิกถอนหรือไม่ สุดท้ายก็ ทางอธิบดีกรมที่ดินก็ไม่เพิกถอน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะให้มาเพิกถอนเป็นรายแปลงเนี่ยน่าจะใช้เวลาเป็นชาติครับ นะเพราะทั้งหมดเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แปลงกับเก้าร้อย เก้าสิบห้า รายที่ยัง ครอบครองในที่ดินของการรถไฟอยู่ครับ ต้องบอกว่าเป็นของการรถไฟเลยครับ เพราะมีการเปิดหลักฐาน เอกสารอะไร หลายๆอย่างขึ้นมาแน่ชัดชัดเจนเลยครับ เพราะฉะนั้น ผมบอกได้เลยว่าใครที่มา ต่อต้านคุณ ภูมิธรรม เวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรักษาการนายกรัฐมนตรีเนี่ย ผมมองว่า ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับ นะ ท่านก็พอตัวพอสมควร ถ้าไม่พอตัวคงจะไม่ได้เป็นถึง รักษาการหรือรองนายกหรอกครับ คนเรามันต้องมีบุญ บารมีวาสนา จึงจะมาเป็นใหญ่เป็นโตได้ นะครับแต่ ก็ต้องดูกันไประยะยาวๆครับแต่ในความรู้สึกนึกคิดของผมเองและของ พี่น้องประชาชนบางคนผมเชื่อว่าน่าจะไปในทิศทางเดียวกันคือเพิกถอน แล้วก็เช่าซะ ให้มันถูกต้องตามทำนองของธรรม นะครับ สำหรับท่านใดสนใจที่อยากจะปรึกษาอย่างที่ใต้คลิปวีดีโอมีนะและใครอยากจะรู้เกี่ยวกับที่ดินสปก.แบบละเอียดนะครับ แบบละเอียดเลยนะ ทุกอย่างของที่ดินสปก.ณ ปัจจุบันนี้ ผมได้ลงคลิปไว้ให้ ใต้ตรงนี้แหละกดคำว่าเพิ่มเติมเข้าไปก็จะมีทั้งไลน์ส่วนตัวมีทั้งคลิปวีดีโอต่างๆที่เกี่ยวกับการยื่นเช่าการซื้อการขายที่ดินสปก.หรือการโอนสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ลองไปกดดูครับในนี้ครับ สวัสดีครับ